ทุกคน ผมจะบอกให้น้อง ถ้าเราเดินไปแล้ว
นี่ครับ น้องลองไปทำดูนะครับ นี่ครับ
เนี่ยก็เลยบอก โทรบอก
นี่ครับ น้องลองไปลองไปถามดูนะครับว่ามาจากไหนครับ
ครับ ใจถึงเกินร้อยนะทุกคน จะซูมกล้อง แล้วก็เดินเข้าไปใกล้สุดแล้ว เฮ้ย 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 อุ้ย เฮ้ย อย่านะ อย่านะ อย่านะ
เอา มันหนีแล้ว มันหนีแล้ว มันหนีแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
มันหนีแล้ว
เฮ้ย ก็ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ ป้าน้าอาทุกคนด้วยครับผม รวมทั้งเพื่อนๆ ผมด้วยครับผม สวัสดีปีใหม่ ขอให้พี่ๆ FC ทุกคนครับผม ร่างกายแข็งแรงเหมือนกับผมครับผม คือผมหายไปนาน คือว่าผมไม่ค่อยสบายนะ ตอนนี้ผมก็เริ่มหายดีแล้วครับผม อย่างกับผมเป็นไข้มา 3-4 วัน แล้วพอดีติดกับปีใหม่นี้ ผมเป็นไข้หนักเลย อันนี้เพิ่งหาย คือว่าที่ผมหาย ผมก็คิดถึงพี่ๆ FC ทุกคนนะ ที่ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายทำ ตอนนี้ผมจะมาอีกครั้งหนึ่งที่คนชื่อเชนหลังขาวที่เขามาไอ้นี่ครับผม คือว่ามาเจอหญิงปริศนา ว่าจริงอย่างที่เขาเล่ากันหรือเปล่าว่าเขาเจอในช่องของเขานะ ทุกคนเข้าไปดูนะ เชนหลังขาว โอเค ทุกคนครับผม คืนนี้คือว่าผมไม่ได้มาคนเดียว มากันสามคนเลยครับผม คือมากับนี่เลย
สวัสดีครับ ผมเชนหลังขาวนะครับ วันนี้ผมจะพาอาจารย์ดูมาพิสูจน์หญิงปริศนาที่ผมเจอในค่ำคืนนั้นนะครับ อาจารย์ดูก็บอกว่าอยากจะลองมาพิสูจน์อีกครั้งนะครับ ครับผม
โอเคทุกคน อีกคนหนึ่งคือว่าลืมไม่ได้เลย ตัวตึงมากเลยตอนนี้ อย่างกับเรียกได้ว่าอาจารย์ก็เป็นไปได้ครับผม คือว่าน้องคนนี้คือว่ามาอยู่กับมิสเตอร์แฟรงค์ยังไม่นานนะทุกคน แต่ว่าปีหน้าเขาอาจจะเข้าเรียนในประเทศไทยนะ มิสเตอร์แฟรงค์จะส่งเขาเรียนนะครับผม คือตอนนี้คุยไทยไม่ได้ ตัวตึงเลยครับผม นี่ สวัสดีเป็นบ่ นี่ โกลากี คือว่าสวัสดีนะทุกคน โกลากีนี่สวัสดีครับผม โอเค มีอะไรฝากบอกพี่ๆ ป่ะ นะ ก็ดูได้ป่ะ โอเค น้องเขาบอกว่าปีใหม่นี้ขอให้พี่ๆ ทุกคนร่างกายแข็งแรงครับผม แล้วก็น้องคนนี้คือว่าพี่ FC คนหนึ่งตั้งชื่อให้ ชื่อน้องหลงครับผม แต่ว่ามันก็น่าจะจริงอยู่ชื่อหลง เพราะว่ามิสเตอร์แฟรงค์ไปเจอกลางป่าเลยทุกคน เขาน่าจะมาจากพม่าหรือว่าโดนทอดทิ้งหรือเปล่าก็ไม่รู้ สงครามเมื่อนานแล้วนะ เอาอย่างนี้ทุกคน เพื่อไม่เสียเวลา เราจะไปพิสูจน์หญิงปริศนาที่ ที่คนหลังข่าวมาพิสูจน์รอบที่แล้วไม่รู้มีจริงหรือเปล่านะ เอาอันนี้ รับผมมากับตัวตึงนี่เลย น้องคนนี้คือว่าเรียกได้ว่าอาจารย์ก็เป็นไปได้เพราะเขาลงในป่าเกือบเขาบอกว่าเกือบประมาณ เกือบ 4-5 เดือนเลยนะเขาลงป่ามันนานเหลือเกินแล้วเขามีวิชาอะไรป้องกันตัวก็ได้อยู่เอาอันนี้เพื่อไม่เสียเวลาเราไปกันดีกว่า เอาละครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้มากับ
อาจารย์ดูครับตามมาทางนี้เลยครับที่ผมไปเจอหญิงปริศนา
แถวไหน
ทางนู้นครับ
ทางนู้นโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็มากับ เชนกับคน เชนกับอะไรนะน้องหลงนะน้องหลงคือว่า
น้องลงมาทางนี้เลยครับ
ใจน่าจะเกินร้อยพอผมมาเพราะเขาลงในป่ามานานแล้ว
เพราะ ในค่ำคืนนี้
เขาจะชินกับบรรยากาศนี้แล้วนะ
ผมก็อยากจะกระชากหน้ากากหญิงปริศนาที่ผมเห็นนะครับผมก็อยากจะพิสูจน์ให้พี่ FC ได้เห็นกันเต็มสองตาเลยนะครับนี่ครับ
เสียงอะไรวะเฮ้ย
ตอนเดียวเป็นเงินเล็กเลย
อะไรนะ
ตอนนี้เราเป็นเงินเล็กเลย
น้องลงบอก
เสียงเหมือนคนเดินทุกคน
ว่าเหมือนกับได้ยินเสียงเหมือนคนเดินนะครับ
ยู ไอ้วิญญาณเฮี้ยนๆหรือว่าคนปริศนา ถ้ามีจริงออกมาให้ผมเห็นหน่อยนะ ในคืนนี้ อยากเจอเหลือเกินมากัน3 คนนี้คือว่า ตึงๆทั้งนั้นเลยนะทุกคน ท้าทายเลยอะไรนะ
มันก็นี่ที่เราเป็นเงินเล็กนี่ที่เราคุยกัน
น้องหลงบอกว่าเจอนะครับเจอคนเดินอยู่ครับตรง
ใคร
ตัวอาชีวะ
ใช่ครับ
ใส่เสื้อขาว
ไปแล้วนะครับ วันนี้ผมมากับอาจารย์ดูกับน้องหลงผมก็อยากจะมากระชากหน้ากากหญิงปริศนาคนนั้นสักครั้งนะครับ
เรียกค่อยๆ
โอ้เสียดายที่ไฟฉายไม่ค่อยดีนะครับ ขอโทษพี่ FC ทุกคนนะครับไฟฉายไม่ค่อยดีนะครับ
ไหน ไหนวะ ไหนน้องหลง
เจอตรงไหน
อย่าไปกลัวนะมากับอาจารย์ดุงเนี่ย
นี่ครับมานี่นะครับ
มันก็อย่างละเล่นหนึ่งโคชุน
เข้าไปฝั่งนู้นทุกคนน้องเขาบอกว่าเข้าไปฝั่งนู้น
นี่ก็จะคุยทุกคน
น้องหลงบอกให้มาทางนี้นะครับ
เล่น
ดักดิ เจอไหม
นี่อยู่ได้มากเลย
น้องหลงบอกว่าหายแล้ว
หรือว่าเป็นผีต้นกล้วยหรือว่าต้นตานีหรือเปล่า คงไม่ใช่หรอกมั้ง เมื่อกี้วิ่งมาทุกคนเมื่อกี้น้องลงบอกว่าเขาเจอตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวเราดักกันอย่างนี้
เฮ้ยจะดูนี่
ไหน ทุกคนนู่น เฮ้ยเจอไหมลง
นี่
อย่า เจอไหมเจอไหมนู่น
เฮ้ยเลยมานี่มานี่มานี่
ผมจะซูมให้ทุกคนได้เห็นจะๆเลยนะ
นี่
ไปไหน ทุกคนจะไปกันใกล้ๆ ไหนตรงไหนเฮ้ย ไหนอะหลง
นี่นะครับนี่ครับเฮ้ย
อีดองอีดอง
เอามีด
มีดเอามีดออกมา
มีอาจารย์มีอาจารย์ อย่าไปวิ่งเยอะอย่าไปวิ่งเยอะ ทุกคนเจอไหมครับผม
นี่ครับ
สวัสดีครับ
มา
ลงเข้าไปทักครับ
มา แม่มาแล้ว
ทุกคนน้องหลงนี่ไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้
Ada sesuatu ไปแบบ
ไม่ได้ใส่รองเท้า
ไม่ใส่เท้าด้วยนะครับน้องลงบอก
มา กูไม่ทราบว่า เอาไม่ทราบว่าพูด
เขาบอก
อะไรนะ
หน้ามีแต่เลือดนะครับน้องลงบอก
น้ามีแต่เลือด บ้านหนังสือเรียนอัพเพียว สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Ada kekecil dah.
น้องหลงคือว่าคนเก่งเลยทุกคน
อันนี้เร็ว อันนี้เร็วเร็วอันนี้เร็ว
ขนาดน้องเขาอายุเท่าไหร่ไม่รู้นะ
อันนี้เร็ว
ใจถึงมากเลย
อันนี้เร็ว
ในเร็วคู่เลยดีเนี่ย ไอ้น้องหลง อย่าตามไปมันหลอกล่อเรารู้ป่ะ เฮ้ยอย่าตามเขาลงอย่าตาม
นะครับอย่าตามนะ
มันหลอกล่อเรารู้ป่ะ ทุกคน น้องหลงยิ่งตามเขาก็ยิ่งเดินหนีนะ
ใช่ครับ ดูพฤติกรรมดิ
อาจจะเป็นหญิงปริศนาหรือเปล่าวะ
ทำไมท้องใหญ่กว่าเดิมวะ
ท้องใหญ่ อุ้ย
เฮ้ย อะไรวะ อาจารย์ดูเอาไงเนี่ย
หรือว่าท้องวะ อย่าเข้าไปไม่ต้องเข้าไปเดี๋ยวเราจะซูมให้พีเอสซีได้เห็นเลย ว่ามันคืออะไรกันแน่
ดีกับอะไรดีท็อปเพื่อน
นี่ครับ
ท้องแก่ท้องแก่
น้องบอกว่าเหมือนกับผู้หญิงท้องแก่นะครับ
ทุกคน
น้องบอกว่า
ทุกคนเจอไหมนะ ท้องแก่วะ มันกำลังเดินไปไหนวะ มันกำลังเดินไปไหนวะ ตามไปดูดิตามไปดูดิ
ไป
เป็นเลยคว
มันหลอกล่อเรานะทุกคน ถามว่ากลัวไหมเราไม่กลัวนะ ไอ้ดวงวิญญาณหรือว่าหญิงปริศนาเนี่ย เฮ้ย เสียงเหมือนคนกรี๊ดวะ
ใช่
ก็เรียกเป็นทุกอย่าง
อะไร เฮ้ยเสียงไหน
เฮ้ยเสียงไม้
เอามา
เฮ้ยมาหันมามองเราเว้ยเฮ้ย
มาทำหมว
มันหลอกล่อเว้ยหลอกล่ออย่าไปกลัวอย่าไปกลัว ให้รู้ซะมั้ง
วันนี้ผมมากับอาจารย์ดู ผมจะมากระชากหน้ากาก หญิงปริศนาหรือว่าผีกันแน่นะครับผมก็อยากจะรู้จริงๆนะครับเนี่ยครับ
นะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
หมู
เสียงไม้
มีปะมีปะ
น้องลงบอกไม่ใช่นะครับ
ตัวเจอเหตุการณ์อย่างนี้ยันนี่นะ
มันนะ
แล้วเรา
แนวสิเฮลิ
ใครมาใครมา
อะไร ทุกคน
รอสิเฮลิ บัลเล็กก็รอไปเลยเฮ้ย
น้องลงบอกว่าเดินช้าๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับ จะดูนะว่าเขาจะไปทางไหน
รอสิเฮลิเฮลิ
อันนี้ก็คือทีมงานของผมมาพิสูจน์กับผมนะ
น้
น้องนาน
องนานกับ
แล้วก็มีตัวแฝงอยู่ข้างล่างนู้นนะ
เสื้อแดงนะครับมาข้างหลังนะครับ
ตอนนี้คือว่า ทีมงานของผมคือว่าเราจะล้อมกระชากหน้ากากได้หรือเปล่าไม่รู้นะ หญิงปริศนาคนนี้
ใช่ หญิงปริศนาคนนี้แหละ ใส่เสื้อสีขาวนี่แหละ
อะไรปวดเลย
เฮ้ยมันท้องแก่หรือเปล่าวะ อย่างกับท้องแก่วะ มันหลอกล่อเราไปไหนวะ ทุกคนมันหลอกล่อเราเข้าป่าวะ
ใช่ มีเข้าป่าตรงนี้นะ
เดี๋ยวมันเนื้อเค้กลั่นบับบัวเลยวะ
อะไรนะ
น้องลงบอกว่าถ้าเข้าป่าแล้วไม่ต้องตาม
มันเนื้อเค้กลั่น
ถ้าเข้าป่าไม่ต้องตาม
นะครับเพราะอันตรายครับ
น้องเขาบอก แต่ผมอยากจะพิสูจน์ให้พี่ๆทุกคนได้เห็นนะ ว่ามันจะไปได้สักเท่าไหร่นะ ไอ้หญิงปริศนาคนนี้ จะว่าดวงวิญญาณนี้ผมว่าไม่ใช่นะน่าจะเป็นหญิงปริศนาหรือว่า
ใช่
มีอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
เพราะเรามาเนี่ยอาจารย์ดูติดชายแดนด้วยไง ผมกลัวจะเป็นฝั่งพม่ากลัวสาวพม่าลงมาฝั่งไทยเนี่ยจะมากบดานอยู่ฝั่งไทยเราเนี่ย ไม่รู้อยู่แถวไหนเนี่ย เขาเลยตามไปดูอีกทีนะ
สวัสดีครับจะไปไหนกันครับ
เดี๋ยวเดิน
เนี่ยที่บอกจ้างหมอให้น้องลงไปลงไปทำดูนะครับ เลยที่บอกจะจ้างกันเลย
ลองเดินไปถามดิเอามีดอาจารย์ไปทุกคนผมจะบอกให้น้องถ้าเราเดินไปแล้ว
นี่ครับ นี่ครับน้องลงไปลงไปทำดูนะครับ
ทุกคนดิ
นี่ครับ
เนี่ยคนเลยบอกเขาบอก
ทุกคนดิ
นี่ครับน้องลงไปลงไปทำดูนะครับว่ามาจากไหนครับ
นี่ก็เรียกกันที่ก่อนนะ
นี่
ครับ
เอามา
ใจถึงเกินร้อยนะทุกคน
เที่ยงแต่ละ
จะส่งกล้อง แล้วก็เดินเข้าไปใกล้สุดแล้ว
เอามา เที่ยงแต่ละ ไม่รู้ว่ามือดอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ที่กระดอกเอา
อย่านะอย่านะ อย่านะ
มันหนีแล้วมันหนีแล้วมันหนีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
มันหนีแล้ว
เฮ้ยใครวะ
มันหนีแล้วมันหนี
หญิงปริศนามันหนีวะ
มันกลัวเราหรือเปล่าวะ
มันก็ยังไม่ทราบ ada di
อ๋อท้องแก่ใช่ไหม
Ada di จะขายที่วะ
แก้เหรอ
ไปเลยปุ๊บไปเลยปุ๊บ
ไม่ต้องตามหรอกเป็นไรกลัวไม่ต้องกลัว
น่ามันยืนอยู่นู่น
ทุกคน ไปนู่นแล้วนะ มันเดินไปแล้ว
ใจพิสูจน์ไหม
มันเดินไปนู่นแล้ววะ
ดูนี่
เดี๋ยววะ โอ้กูสู้เว้ยไปไหน ล้อมดิล้อมเลย
ล้อมฝั่งนู้นด้วยนะ
ล้อมขึ้นฝั่งนู้นด้วยเชนขึ้นฝั่งนู้น
ล้อม
ถ้ามาเข้าไปในป่าลึกอย่าเข้าไปเด็ดขาดนะ ไม่รู้ว่า มาเป็นคนหรือว่าเป็นอะไรรู้เปล่า
เล่นเลยดู
เนี่ยตรงนี้แหละมันแค่มาไปตรงเนี้ย
เนี่ยตรงนี้แหละนั่น
ไอ้ต้นกล้วยต้นนั้นอะ
ไปดูต้นกล้วยดิมันขึ้นไปอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยป่า
เออแล้วก็แล้วก็ลูกคุณเจ
บา ลีรู้หมดเลย
ฮะ
แล้วก็แล้วก็ลูกคุณเจ
รู้ตะโขก็ทำบาลีรู้ตะโขก็ทำยอดยกที่ตะโข
น้องบอกว่าให้ไปดู ต้นกล้วยไม่มีทุกคนดิ
ไม่มีนะครับไม่มีนะ
แล้วก็แล้วก็
อะไรนะ อะไรน้องหลงเรียกอะไรฟังกันวะ
เลือดมันก็นี่มันที่แกจะเดือ
อืมเอาดีกว่า
มันเล่นกับท้องฮะ
ดีกว่า
ของแก
เมื่อกี้
ท้องแก่นะน้องหลงเขาบอกว่าท้องเขาแก่ เวลาเขามาทำอะไร
อ๋ออุ้ยแล้วก็นุ่ม
ดึกๆบ้านนี้วะ
นี่
โอ้มันเป็นบ่อนี่วะทุกคน
นี่เขาได้ที่เลยกว่า
เฮ้ยน้องลงบอกว่าเมื่อก่อนไฟแถวนี้หรือเปล่าที่ท้องแก่ นี่ก็ไม่เห็นเลยนะครับเนี่ย อ๋อไม่เห็นแล้วนะครับเพราะวิ่งจาก
ผมถ่ายให้ดูได้นิดเดียวนะครับ
อาจจะเป็นคนที่ถูกยิงทิ้งหรือเปล่าวะ
ให้ดูไม่ได้ทุกคนจะชอบผมจริงๆนะครับ
这个听得过的，
ฮะ
เอาไงครับ
我的
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาตาหรอ มาตาหรอ เมื่อก่อนตายบริเวณนี้ใช่ไหม
ลองไปบริเวณนี้
น้องเขามีจิตสัมผัสนะทุกคน
ได้ครับ
น้องลงบอกว่าเขาตายบริเวณนี้
อ๋อ นี่ไงบ้างแหละ
บ้าเหรอ
Ada header ทิ้งเดี๋ยวada คดเลยที่อยู่
อ๋อเขาบอกว่า
Ada ดื้อเปื่อน
อ๋อ
น้องเขาบอกว่าเขามาตากน้ำนะ เมื่อก่อนเป็นน้ำแล้วท้องแก่ด้วยขาลื่น
Ada udah suwi. Ni mana ni.
ไหน
ฮะ
Ni.
มือเลย
ไหนเฮ้ย
เฮ้ย
มันออกมาจากฝั่งนู้นเลยวะ
แล้วก็ที่ดียูทูบตรงนี้
เฮ้ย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  น้องหลง
มาจากไหนวะเมื่อกี้เราเดินดูดู
เมื่อกี้ เลือดอยู่ตรงนั้นครับหญิงปริศนาอยู่นี่นะครับ
ทุกคน
ผมไม่ให้เขาใกล้นะครับ
มานี่มานี่อากิเล่เดี๋ยวบอกดีๆอย่าไปใกล้มาหาพี่
อย่าไปยุ่งกับเขานะ เรามาพิสูจน์อย่างเดียว ทุกคน ท้องแก่จริงว่ะ นี่ ถ้าเกิดว่าคืนนี้พวกผมไปลบหลู่หรือว่ามาทำอะไรล่วงเกินก็ต้องขอโทษขออภัยขอขมาด้วยนะครับผม แค่พวกผมจะมาพิสูจน์ความจริงครับผม ผมเห็นในช่องของมิสเตอร์แฟรงค์หรือว่าเชนหลังข่าวเนี่ย ผมเห็นแล้ว ผมคิดว่าจะเป็นคนมาแกล้งหรือเปล่า แต่ผมมาเห็นอย่างนี้ผมเชื่อแล้วนะครับผม
มาทำอะไรเนี่ย
จะเป็นดวงวิญญาณหรือว่าหญิงปริศนา ถ้าพวกผมทั้งสี่ห้าคนมาทำอะไรผิดพลาดก็ต้องขอโทษด้วยนะ และขอขมาด้วย และน้องหลงเขาอาจจะยังไม่รู้นะ เป็นเด็กอยู่ เราแค่มาพิสูจน์เฉยๆนะ
เอาไงกันเนี่ย จะไปจับด้วยยังไง
จะไปจับทำไมล่ะ เขาเป็นอะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ท่าทางเขาอาจจะมีฤทธิ์แรงเหมือนกันนะดู ทอควิซซี่เขาห้ามากไว้เป็นไงเบื่อ
Boleh buat dah sih.
น้องหลงบอกว่าไม่ต้องตามไปนะครับ
อยู่ๆเขาโผล่มาได้ไงวะ หรือว่าเป็นผีต้นขนุนหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน เพราะมีรอยเลือดอยู่ตรงนั้นด้วยไง
ใช่ ใช่ มีรอยเลือดเต็ม
ดูๆ เขาเข้าไปตรงนั้น
นี่ เข้าไปข้างหลังนี่
ดูทุกคนเห็นไหม อย่างกับหลอกล่อ เฮ้ย เขาเดินขึ้นป่าเว้ย
มันเป็นบนเขาเนี่ย มันเดินไปไหนไม่ได้หรอก
ใช่
บอกเลย มันได้อยู่ได้แค่บริเวณเนี้ย แล้วมันจะเดินไปไหนของมันเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
มันเดินขึ้นไปภูเขา น้องเดินนำอะ
น้องตามขึ้นไป
ข้ามฟากไปนี่ก็ ข้ามฟากไปเนี่ยเป็นพม่านะพี่
ใช่ครับ
ฟากเนี่ย
ใช่ ที่เรามาไง ที่เรามาดักกระรอกวันนั้นอะ
ใช่
อ๋อ ฟากนี้เป็นพม่าใช่ไหม
ใช่
ไปภูเขาตรงเนี้ยมันจะมีทางเส้นหนึ่ง
กำดักกระรอกของเราหายหมดเลย
หายหมดเกลี้ยง
หรือว่าจะเป็น
เรามาวันนี้เราเห็นเลือดใต้ต้นขนุนด้วย
จะเป็นหญิงปริศนาคนนี้หรือเปล่า ที่เขาจับกินกระรอกป่ะ
เห็นไม่ท้องเนอะ
ใช่
วันนั้นอะท้องเขาไม่ได้ใหญ่
ไม่ใหญ่นะครับ
หรือว่าเขากินอะไรสักอย่าง
เราจะตามขึ้นไปนะครับ เพราะฝั่งนู้นก็ฝั่งพม่าแล้ว เราไม่รู้ทิศทางเป็นยังไงบ้างนะครับ
ทุกคนเจอไหม จ่าๆเลยครับทุกคน ความจริงต้องเป็นความจริงทุกคน เห็นกันไหม อ่ะ เป็นหญิงปริศนานะทุกคน ไม่ใช่ผีนะ เป็นหญิงปริศนาเลย
มันเลยบอก
นี่ครับ ท่าทางมีพิรุธนะ อย่างกับเขาหลอกล่อเรานะ ดูๆ เขาเรียกเราเว้ยทุกคน
Boleh coba.
แต่ว่าถามว่าเรากลัวไหม เราไม่กลัว แค่เรามาพิสูจน์ เรามากันหลายคนนะทุกคน
ครับผม
แค่เราได้เห็นตัวเป็นๆอย่างนี้ พวกเราก็ได้รู้แล้วว่า สิ่งลึกลับอย่างนี้ยังมีจริงอยู่นะ ทุกคนเจอไหม
ลองถามเป็นภาษากะเหรี่ยงนี่พี่เผื่อว่าจะ คุยภาษากะเหรี่ยงได้
ต้องให้น้องลงคุย
หรือว่าเขาอาจจะเป็น คนท้องที่เดินลงมาหาอะไรหรือเปล่า
หาของกินบ้าง
เนี่ยเพราะว่าไอ้ตรงไร่ทางฝั่งเนี้ยเดินขึ้นไปเป็นฝั่งพม่าเพราะฝั่งเนี้ยเขาปลูกสับปะรดไว้ด้วย
ใช่
ถ้าเกิดมาเดินมาหากินต้องมีไฟฉายนะ
เออแต่ผมไม่ใช้
มืดๆอย่างนี้ต้องมีไฟฉายดิ
เมื่อกี้ผม
ทุกคน
จอดรถเดินตามมาเลย
เนี่ยมีแต่แฟนคล่องใจมากเลย น้องลงเขา หายไปไหนละลงดู อ๋ออยู่นู่นทุกคนเขามองใหญ่เลย ผมได้ให้มีดอาจารย์ที่ปลุกเสกไว้แล้วนะ
ผมขี่รถมา ผมขี่รถมาเนี่ยตามมาแค่
แต่เราจะไม่ทำร้ายเขานะ
อ๋อ
ขี่รถมาตามทางด้วย
ท้องเขาโป่งอยู่นะทุกคน
แล้วก็อีกอย่างก็ไม่ได้เติมน้ำมันรถด้วยไม่รู้ว่าจะกลับถึงหรือเปล่า
อ๋อ
ไกลมาก เป็นห่วงนะ
เดี๋ยวตาวิดอฮัมมากคุณเพนนี่ ทุกคนเนี่ย เราจะไม่ขึ้นไปบริเวณโอ้
ดูเฉยๆนะทุกคน
ทุกคน
สังเกตมันเฉยๆ
มันเดินไปไหนละ
คือถ้าเขาเดินไปเนี่ยคือเราจะไม่ข้ามเขตนะพี่นะ
ทำอะไรไม่ได้นะฝั่งพม่าเลยนะ
มันเป็นฝั่ง พม่าทางนู้นอ่ะ
เพราะเขามีระเบิดเยอะด้วยไง
ระเบิดก็เยอะแต่มันเนี่ยมันมุดกอนุ่งกอหนามได้เนี่ย
อ๋อ
เราก็ไม่น่าตามมันแล้วล่ะ
โห
อืม
เนี่ยข้างบนเนี่ยมันจะมีทางที่จำได้ไหม
ทุกคนเจอไหม
ใช่
เอาอย่างนี้เพื่อความชัวร์นะเดี๋ยว
จะมี
เราจะ
ทำไมพี่จะขึ้นไปดู
อุเพชรขอ
ฮะ
เพื่อความชัวร์ ของพี่ๆทุกคนนี่
มันยืนสังเกตแล้วด้วย
ใช่
Ada kuan.
ทุกคน
มาที่ไม่ได้พูดหรอ
เขาหลอกล่อเราทุกคน
ไม่ได้เข้าใจเลย
มันยืนมองเราอะ
ใช่เราเคยดู
นี่ทุกคน
พี่ดู
เขาเดินลงมาแล้วนะ
ลองพูดภาษากะเหรี่ยงกับมันดิพี่ เผื่อมันรู้เรื่อง
เออนอ นอเว้ย นอเขาเดินลงมาเลยเว้ย
อย่าไปอยู่ใกล้นะ
เขาฟังภาษากะเหรี่ยงน่าจะออกนะเออนอ นอเว้ย เฮ้ยหรือว่าเขาฟังไม่ออกวะ
ไม่รู้ว่าฟังออกไม่ออกเหมือนเขาเดินลงมาวะพี่
อืม
ทุกคนเจอไหม ทุกคนน่าจะเห็นกับผมนะอาจจะไม่ใช่ดวงวิญญาณนะทุกคน ดูจะทรงแล้วน่าจะเป็นหญิงปริศนาหรือว่าท้องแก่นะหรือว่า
ถ้าเป็นชาวบ้านเนี่ยเขาจะมาทำอะไรแถวนี้
ใช่
เป็นชาวบ้านนี่ไม่ใช่เฮ้ยหรือว่าเป็นปอบหรือเปล่าวะ
ไม่รู้อะ
ผีปอบเปล่าวะ
แต่ผมเอะใจเลือดตรงต้นขนุนเนี่ยเต็มไปหมด
ใช่เต็มหมดเลยเนี่ย
เพราะว่าแกน่าจะ เอาอะไรมากินใต้ต้น
น่าจะอะไรกินสักอย่างนะทุกคน
ไม่รู้มันเดินขึ้นไปไหนต่อเนี่ย
ยังไม่รู้เลยเนี่ย หรือมันจะกลับฝั่งพม่าหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่แน่ใจ
เอาอย่างนี้ ให้เขาอยู่ของเขาเราไม่ต้องรบกวนเขาแล้วใช่ไหม เรามาพิสูจน์ให้พี่ๆ FC ทุกคนได้เห็นความจริงแล้วแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเดินไปไหนอีกนะ ถ้าคืนนี้เราตามทั้งคืนเขาก็เดินหนีเราทั้งคืนเหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่
เขาไม่พยายามให้เราไปใกล้ๆเหมือนกัน
แต่ประเด็นก็คือผมอยากรู้ไงว่า
นู่น
เขาเนี่ยพูดได้หรือเปล่า
นั่นแหละ
เขาเป็นใครมาทำอะไรที่นี่
เขา ถ้าเป็นกะเหรี่ยงเขาน่าจะคุยได้เว้ย เขาเดินไปไหนแล้ว
ถ้าเป็นคนกะเหรี่ยงด้วยกันเนี่ยเราคุยแล้วว่าเราสื่อสารเนี่ยเขาจะต้องรู้เรื่อง
อืม
เหมือนคล้ายๆ ปอบยังไงไม่รู้ เขามีท่าทางพิรุธมาก
ทุกคน ดูทีมงานมิดเดอะแฟงหรือว่าทีมงานอาจารย์ดุงคนล่าท้าผีนะทุกคน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะตึงแน่ๆเลยต่อไปผมจะไปกับน้องลงนะไปตามล่าสมิงกันนะ อยากรู้ว่าสมิงที่ร้ายแรงหรือว่าที่พี่หลายคนให้ผมไปพิสูจน์ที่วัดที่ไหนผมก็ไม่รู้นะต้องขอโทษด้วยแต่ผมจะพิสูจน์ความจริงให้ได้ก่อนนะ
เอาไงดีวะพี่โด
ให้ตามอีกไหม
เราไม่ต้องตามเขาไปแล้วล่ะ
น้องลงบอกไม่ต้องตามแล้วนะครับ
Boleh boleh.
น้องหลงไม่ต้องตามเดี๋ยว
เพราะ
ครับ
ผมให้ดู
มันก็อันตรายนะทุกคนนู่นเดินไปนู่นละ
ทุกคนเห็นแดงๆได้ไหมมันคือเลือดนะครับแดงๆกองเลือดใหญ่มากแต่ผมให้ดูนานไม่ได้ ผมว่าแกน่าจะเอาอะไรมากิน
ใช่ใช่
ก็ทุกคนครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
นู่นทุกคน
กด subscribe กันด้วย
ถามว่าเราจะ
ไม่อยากจะยุ่งไม่อยากจะอะไรนะครับแต่ว่าแค่อยากจะรู้ว่าเขาเนี่ยเป็นใคร
ผมอาจารย์ ก็พอเป็นนักข่าวไปดีกว่า ก็
มาทำอะไรบริเวณนี้
อยากรู้ว่า คือใครกัน
ผมมาที่
ก็เอางี้คลิปหน้าก็
ผมตามมานะทุกคน
เดี๋ยวผมจะไปแจ้งคุณน้องฟังเรื่องมา
นะครับ
เราคลิปหน้านะ
เนี่ยมันเดินหายไปในนู้นแล้ว
หายไปแล้วนะครับนี่ไม่เจอแล้วนะครับ
ไม่ตามนะเราจะไม่
ไม่ตาม
เราจะไม่ตามเราจะไม่รบกวนเขาแล้วเขาท้องแก่ไม่รู้ว่าเป็นหญิงปริศนาหรือว่าเป็น
ตามใช่ไหม
บอบหรือว่าเป็นอะไรเราก็ไม่รู้นะครับ
ถ้าเป็นชาวบ้านนะทุกคนพิจารณาดูดีๆนะเขาจะไม่ออกมาหากินดึกๆๆๆอย่างนี้นะ
ไม่น่าใช่ชาวบ้าน
แล้วผมเอะใจที่บริเวณนี้มันมีนี่เลยทุกคนพิจารณาเองนะผมจะไม่พูดให้ฟังนะ คือว่ากองเบลเลอร์เลยนะ ผมก็ตกใจเลยผมเจอดี มันคือ จะว่าน้ำแดงก็ไม่ใช่นะทุกคนเพราะ
Ada hama pun.
ผมไม่รู้ว่าผม จะกล้า
Ada hama pun.
นี่เราบอกว่าของเรา
เนี่ยรองเท้าน้องก็ไปซื้อให้ใหม่แล้วใหม่
มันมีปัญญาได้กี่โทษอีกทุ่งคน
โอ้โห
เอี่ยม
ทุกคนผมจะถ่ายแล้วช่
ไม่เล็บออกอ่ะ
องผมปิวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผม
Balik bu.
ฮะ
Balik bu.
ให้ดูแค่นี้
ไม่เล็บออกป่ะหมอ
Balik bu.
ครับน้องหลงป้าบอกว่าไม่ต้องตามไม่ตามก็เราก็ไม่อยากยุ่งด้วย
ใช่ครับ ครับผม
โอเค
ผมตาม
เอาอย่างนี้
มากลับดีกว่า
เรามาพิสูจน์ให้พี่ๆ FC ทุกคนได้เห็นความจริงแล้วใช่ป่ะ
ครับผม
เราจะไม่ ไปยุ่งกับเขานะเขาจะเป็นหญิงปริศนาหรือว่าผีปอบหรือว่า คนไร้ตัวตนหรือว่า มันยังไงเพราะผมก็ไม่รู้นะ
เว้ยบักกี้หรอ
ก็ทุกคนครับเอาอย่างนี้ดีกว่าผมก็ว่าจะต้องกลับแล้ว
ใช่ครับ
เพราะว่าต้องตัดไฟนี่ว่า
ครับผม
รถผมก็กลับผมน้ำมันหมดเลย
ครับผม
เกือบหมดไม่ได้เติมมานะครับ คลิปนี้น่านี้นะสำหรับผมนะทุกคนครับ
เอาอย่างนี้ทุกคน
ผมก็ไม่รู้ว่า
ในค่ำคืนนี้ผมก็ได้มาพิสูจน์ความจริงอีกสักครั้งหนึ่งครับ หลังปีใหม่แล้วนะครับผมเราต้องมาพิสูจน์ให้ PSC ทุกคนได้เห็น ดวงวิญญาณที่ยังมีจริงอยู่ ในโลกใบนี้หรือว่าอาจเป็นผีปอบหรือว่าหญิงปริศนา
ขนาดวันนี้เนี่ยสวัสดี
ทุกช่องทุกช่องที่ไปทำ YouTube มันคือความจริงนะทุกคน
เพราะว่าเขามาเยอะ
ไม่รู้ว่าบางคนนี่ไปทำมาจริงหรือว่าผมว่าน่าจะจริงนะผมก็เจออยู่ประจำนะแต่ก่อนที่เราจะมาทำเราต้องขอยกมือจุดธูปจุดอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อต้องชวนดวงวิญญาณหรือว่าสิ่ง ลึกลับเนี่ย เอาอันนี้เพื่อไม่เสียเวลาทุกคนในค่ำคืนนี้ผมก็ต้องขอลาก่อนทุกคนนะ ถ้าชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะโอกาสหน้าทุกคนรอดูก่อนนะครับผมจะไปตามล่า เสือสมิงกับน้องลงครับผมอยากจะรู้ว่าฤทธิ์เขาแรงไหม เอาอันนี้ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะผมพิสูจน์ให้พี่ทุกคนได้เห็นแล้วความจริงมันก็ต้องเป็นความจริงนะ เอาอย่างนี้ค่ำคืนนี้ผมต้องลาก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบาย